มาแล้วครับผม เนี่ยครับ อะไรมาส่งเราผม นายวรุษสาวิสิทธิ์นะครับผม มาแล้ว เข้ากับเปิดครับ โอ้ยกล่องผมหยิบอะไรวะ เปิดเปิด ชวบ เปิดครับเปิดเปิด มีอย่างหน้ามึงครับ เกียครับเกีย ครับ ครับ สองอันครับ แนบ เรียบร้อยครับผม อย่างนี้ พระกิ่งปูแสง ครับผม ครับ อาจารย์ประสูติครับรุ่นแรกว่าครับเนี่ยถ้าจำไม่ผิด นี่ครับผม อันนี้อะไรนี่ อาจารย์ประสูติครับ นี่ครับ รุ่นหนึ่งครับผมสองห้าห้าสาม จังหวัดตรังครับผม อันนี้ บังนะครับ อันนี้เป็น พระกิ่งครับหลวงปู่แสงน่าจะเป็น องค์ร้อยครับ เป็น องค์เครื่องพระจักรพรรดินะครับ องค์ร้อยเต็มองค์ นี่ครับมือแรงเตรียมตัวกับมือแรง มือแรงเหมือนเดิมนะครับผมนี่ โอ้ย โทรศัพท์กับบอกโฟกัสให้ นี่ครับผมพระกิ่งมหาจักรพรรดิหลวงปู่แสง อย่างนี้ บ้านน้องจิกเจ็ดซีนะครับ งามครับผมมาถึงแล้วครับ เรียบร้อยครับผม สององค์ของมาถึงต้องครับของกราบ